ครับผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ เป็นแนวทาง สิบหก กรกฎาคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยครับผม ใบนี้ครับ Pple เบ่งปันทานดับสิบล่าง ท่านก็เบ่งปัน ดับ ดับหนึ่งนะท่าน เบ่งปันดับหนึ่งตัวเดียวนะ ก็ แบ่งปันดับตัวเดียวหนึ่งสิบล่างนะ ก็ขอบคุณมาก ขอบคุณมากไปต่อกันเลยใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ท้าวพันศักดิ์ ท่านก็เบ่งปันนะท่าน เบ่งปันเด่นสี่สองเก้าสามห้าเจ็ด เด่นสี่สองเก้ารองสามห้าเจ็ด และก็แบ่งปันชุดเก้าสี่สอง สองเก้าสาม สี่เก้าสาม เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดสองสี่ ห้าสองสาม เก้าห้าเจ็ด สามเก้าห้า ห้าเจ็ดสาม คู่สี่สอง สี่เก้า สี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ด สอง เก้า สองห้า สองสาม สองเจ็ด สองสอง และก็แบ่งปันวิ่งสี่กับสอง เก้าสี่สอง เจ็ดสองสี่ วิ่งสี่ สี่สอง สี่เจ็ดนะท่าน ก็ ขอบคุณอย่างมากครับนะสำหรับข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ไปต่อกันเลยใบนี้ครับ ท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทาง วิ่งสามตัวนะท่าน อดีตก็ผ่านนะ อดีตก็ผ่านเนี่ยท่านใหม่นี้ก็ เบ่งปันสอง สาม สี่นะ เบ่งปันสอง สามแล้วก็สี่เบ่งปันสามตัว ในทันที่แล้วก็เบ่งปันห้าศูนย์สาม แนวทางที่แล้วก็ผ่านศูนย์นะศูนย์หนึ่งสองผ่านศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสองสามสี่ แล้วก็จับชุด หกสองนะท่านหกสอง หกสามหกสี่ เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ แปดสองแปดสามแปดสี่ รวมเก้าชุดนะรวมเก้าชุดเป็นแนวทาง ไปต่อกันเลยครับท่านผู้ชม ใบนี้ครับนะ โจโจสิบหน่วยสิบหน่วย แบบหกตัวละท่าน ก็ แบ่งปันนะท่านนะสี่หกห้าศูนย์สองเจ็ด สี่หกห้าศูนย์สองเจ็ดนะท่านแบ่งปันหกตัว เป็นแนวทางนะ แนวทางที่แล้วเก้าสามสองแปดศูนย์หนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน สี่หกห้าศูนย์สองเจ็ดนะท่าน ก็แบ่งปันหกตัวเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูล แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะ สิบหน่อย สามศูนย์นะ สามศูนย์แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่หกห้าศูนย์สองเจ็ดไปต่อกันครับใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางตัวเดียวนะตัวเดียวล่าง ตัวเดียวล่างนะ ก็แบ่งปัน แนวทางที่ประพันธ์มาสรุปแล้วก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็ แบ่งปันสาม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสามตัวเดียว แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันแปด แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสามนะ เป็นแนวทาง สิบหน่วยล่างนะก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ สำหรับข้อมูล ต่อไปครับใบนี้ ท่านนี้ ใบนี้ก็ แบ่งปันแนวทาง ก็แบ่งปันแนวทาง เด่นสองตัวนะท่านสาม สองตัวนะใบนี้ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันห้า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  สองตัว แนวทางที่แล้วก็ห้าห้าพัน อดีตก็สองสองก็ผ่านนะท่านหลักแสนนะ ก็มีหลุดบ้างนะ ก็แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน แบ่งปันสี่นะแบ่งปันสี่ตัวเดียว ก็แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันห้า ก็ผ่านแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่ตัวเดียวนะ ก็แค่ตัวเดียวนะท่านแค่ตัวเดียวแนวทางสิบ ร้อยสิบหน่วยบนล่างนะ วิ่งเซนวิ่งหลักแสนเป็นแนวทาง บนล่าง ต่อไปครับท่านผู้ชม ใบนี้ครับ Pple ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะ ก็แบ่งปันหนึ่งสามห้าเจ็ดนะก็ผ่านสามผ่านห้า ผ่านสามผ่านห้า ผ่านสามผ่านห้าหลัก ร้อยหลักหลักหน่อยนะ ท่าน Pple นะเจ้าของแนวทาง เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับเราไปชมกันเลย เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันหนึ่งสามเจ็ดเก้าหนึ่งสามเจ็ดเก้าสี่ตัวนะ สี่ตัวเป็นแนวทาง หนึ่งสามเจ็ดเก้านะ ท่าน Pple เจ้าของแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยไปต่อกันเลยใบนี้ครับ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางที่แล้วเนาะ Pple ดับบน ดับตัวเดียวเก้านะ ดับตัวเดียวเก้า เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับเจ้าของข้อมูลก็แบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะผ่านเลยดับบนเก้าดับพัน แนวทางใหม่นี้ครับ ก็แบ่งปันดับแปดนะดับแปดนะ ดับแปดนะตัวเดียว ก็ ขอบคุณไปต่อกันเลยใบนี้ครับนะ ดับล่าง Pple นะท่านดับล่าง Pple นะ เบ่งปันดับหกตัวเดียว ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะ สรุปแล้วก็ดับพันนะดับพัน ดับผ่านแนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็แบ่งปันอีกแล้วนะ แบ่งปันตัวใดครับท่านเราไปชมกัน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหกนะท่านแบ่งปันหกตัวเดียวนะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทาง ดับล่าง Pple เนาะ เจ้าของข้อมูลนะ ยังไงก็ขอบคุณจริงๆเลย ต่อไป ใบนี้ครับท่านเราไปชมกันต่อ ดับคู่ตดบนนะ ก็เป็นแนวทางของ Pple อีกหนึ่งใบดับคู่ตด แนวทางที่แล้วดับศูนย์หนึ่งนะท่านสรุปแล้วก็ผ่าน ดับผ่านนะท่านนะ ก็ ศูนย์ตัวเดียวผ่านหนึ่งไม่ผ่าน สรุปแล้วผ่านนะผ่านคู่นะ แนวทางใหม่นี้ครับ เราไปชมกัน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน แบ่งปันดับคู่ตดเปกเก้านะเปกเก้านะดับคู่ตด ดับคู่ตด บนนะ ก็ดับแปดกับเก้าดับสองตัวคู่ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง Pple เจ้าของข้อมูล ต่อไปครับใบนี้ดับสิบล่าง ศูนย์เด่นเลือกเด่นนะท่านดับสิบล่าง ท่านก็แบ่งปันดับ ดับหก ดับสองดับหนึ่ง ดับหนึ่งดับสองดับหกแบ่งปันดับสามตัวเป็นแนวทางนะท่านผู้ชม ก็ชุนเด่นเลือกเด่นนะเจ้าของแนวทางก็แบ่งปันอีกหนึ่งแนวทางดับสิบล่าง ต่อไป ใบนี้ครับดับหน่วยล่างนะดับหน่วย ก็แบ่งปันดับ ดับ หก ดับเจ็ดดับแปดนะดับหกดับเจ็ดดับแปด ดับสามตัวนะ ดับสามตัวแนวทางดับหน่วยล่างครับผม ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยแนวทาง ชุนเด่นเลือกเด่น ต่อไปครับท่านผู้ชม ก็ เราไปชมกัน ใบนี้ครับ ดับเต็มมารวมสิบหน่วยบนเนาะดับเต็มมารวมสิบหน่วยบนนะท่านพีโป้เนาะ ก็แบ่งปันดับเต็มดับเต็มสามนะ ดับเต็มสาม ดับเต็มเดียวเต็มสามนะ ก็แนวทางดับเต็มสิบหน่วยบนเนี่ย ก็ขอบคุณอย่างมากครับข้อมูลที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปเลยใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็ดับดับหน่วยล่างตัวเดียวนะ Pple อีกหนึ่งใบ ก็แบ่งปันดับ ดับเก้านะดับเก้า ดับหน่วย ดับหน่วยล่าง ก็แบ่งปันดับเก้าตัวเดียว ต่อไปครับนะต่อปลายต่อไปนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ดับเต็ม สิบหน่วยล่าง ดับเต็มล่างนะพีโป้เนาะ ก็ท่านพีโป้ก็แบ่งปันหลายแนวทางนะ แบ่งปันดับ ดับแปดนะ ดับเต้นแปดนะดับเต้นแปด ดับเต็มล่าง ท่านพีโป้เจ้าของแนวทาง ไปต่อกันเลยใบนี้ครับท่าน เด่นล่างพีโป้อีกหนึ่งชุดนะ ท่านก็แบ่งปัน แบ่งปัน แบ่งปันสอง แบ่งปันศูนย์ แบ่งปันสี่แบ่งปันแปดนะ แบ่งปันศูนย์แบ่งปันสองแบ่งปันสี่ ก็แบ่งปันสี่ตัวเป็นแนวทางนะท่านผู้ชม ท่าน Pple เจ้าของแนวทาง ไปต่อกันเลยใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางวิ่งตัวเดียวเนาะ วิ่งตัวเดียวบนนะ ส่วนนี้ก็เป็นอดีตนะท่านนะ สรุปแล้วก็ผ่านนะท่านสรุปแล้วก็ผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วนะแบ่งปัน แบ่งปันสามนะ เดี๋ยวท่านที่แล้วก็แบ่งปันสามก็ผ่านนะ เดี๋ยวท่านที่แล้วก็ผ่านสาม เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันสามนะท่าน เดี๋ยวท่านที่แล้วก็สามผ่าน หลักหน่วย ห้าศูนย์สี่ก็ผ่านหลักร้อย เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันสามนะแบ่งปันสาม ตัวเดียวเป็นแนวทางนะ ร้อยสิบหน่วยครับผม ต่อไป ต่อไปครับใบนี้ ยอกแหงนะยอกแหง แนวทางที่แล้วก็โหลดนะท่านแนวทางที่แล้วก็โหลดนะโหลดโหลดนะสองเก้าหนึ่งโหลด ก็ไปผ่านล่างนะ เก้าก็ไปผ่านล่างแปดเก้านะแปดเก้านะ ห้าศูนย์สี่ก็ผ่านห้าศูนย์สามก็ผ่าน แนวทางที่แล้วก็หลุดไปแนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของ แนวทางก็แบ่งปันอีกแล้วไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันที่สี่ แบ่งปันหนึ่งแบ่งปันสามนะ สี่หนึ่งสามนะ แบ่งปันแนวทางหลักร้อยสิบหน่วยนะท่านยอกแหง ยอกแหงเจ้าของข้อมูลครับผม ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังใจกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไปครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นแนวทางหลักร้อย หลักร้อยนะ ก็แบ่งปัน แนวทางหลักร้อย ดับนะท่าน ดับหนึ่งสองศูนย์สามใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วเนาะก็แบ่งปันดับ หลายสูตรนะท่านหนึ่งสองศูนย์สามเจ็ด และก็ คัดหลักร้อยนะท่านขาด ขาดสองขาดเก้านะ ขาดสองขาดเก้า สรุปแล้วก็เหลือสี่ห้าหก สี่ห้าหกแปดนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะ สรุปแล้วก็ผ่านห้านะท่านผ่านห้านะหลักร้อยนะ ก็เป็นแนวทางหลักร้อยดับเหลือเด่นนะท่าน ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง ใหม่นะเป็นแนวทางใหม่ ก็แบ่งปันดาบสามห้าห้าศูนย์ และก็ดับแปดนะท่าน และก็ท่านใหม่ก็แบ่งปันหลักร้อยศูนย์หนึ่งสามห้าหกเจ็ดแปดเก้า คัดแล้วเหลือสี่ตัวนะท่านหนึ่งหกเจ็ดเก้านะ คัดแล้วเหลือหลักร้อย หนึ่งหก เจ็ดเก้าหนึ่งหกเจ็ดเก้านะ ก็เป็นแนวทาง หลักร้อย ดับเหลือเด่นนะท่าน ก็ขอบคุณอย่างมากครับสำหรับข้อมูลแนวทาง ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่าน เราก็ เจอกันนะท่านคลิปใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปนะ ขอบคุณทุกแนวทางเลยที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ